ในคืนเดือนเพ็ญ กรและเบิ้ม พากันนั่งเงียบๆแอบมองผีปอบ กัดกินไก่ อยู่บริเวณข้างกุฏิพระเทียน พวกเขาทั้งสองคน ทั้งตกใจและหวาดกลัว ด้วยไม่คิดเลยว่า พระเทียน ที่ชาวบ้านนับถือและศรัทธา จะเป็นผีปอบ ในระหว่างที่พระเทียน กำลังนั่งกัดกินไก่อยู่นั้น เบิ้มที่นั่งแอบดูอยู่ตรงพุ่มไม้ ก็เกิดตะคริวขึ้นที่ขา เบิ้มรู้สึกปวดมาก จึงทำให้เขาถ่ายน้ำหนักไปที่ขาอีกข้าง อย่างกระทันหัน จนเป็นเหตุให้เบิ้มเสียหลักล้มลงอย่างแรง เสียงล้มและเสียงร้องอย่างตกใจของเบิ้ม ค่อนข้างดัง ทำให้พระเทียนที่ก้มหน้ากินไก่สดๆอยู่นั้น เหลียวมองมายังเบิ้ม เมื่อเห็นสิ่งมีชีวิตตรงหน้า สัญชาตญาณของปอบก็ทำงานทันที ผีปอบลุกขึ้นตรงมาทางเบิ้ม ก่อนที่นั่งอยู่ข้างๆกัน ก็รีบลุกขึ้นวิ่งหนี โดยไม่สนใจจะช่วยดึงเบิ้มหนีไปด้วยกันเลย เช้าวันต่อมาเป็นวันพระ ผู้ใหญ่บ้านกับภรรยา จึงได้เดินทางไปใส่บาตร ที่สำนักสงฆ์ท้ายหมู่บ้าน และระหว่างทางไปนั้น ผู้ใหญ่ก็สังเกตเห็นกร นอนหมอบอยู่ในป่าหญ้าข้างทาง ผู้ใหญ่บ้าน จึงหยุดพูดคุยถามไถ่กร แต่ก็ไม่ได้คำตอบ ด้วยกรมีอาการเพ้อ พูดคุยไม่รู้เรื่อง และตัวสั่นอยู่ตลอด ผู้ใหญ่จึงมองหาลูกบ้านที่อยู่แถวๆนั้น หวังจะช่วยกันพากรไปหาหมอ แต่ยังไม่ทันที่แกจะได้ร้องเรียกใคร ผู้ใหญ่ก็เห็นคนวิ่งมาหาแก ด้วยท่าทางตื่นตกใจ
ผู้ใหญ่ ไอ้เบิ้มตายแล้ว
ไอ้ไอ้เบิ้มตายตายตายก่อนตะโกนพูด พร้อมกับรีบลุกขึ้นวิ่งหนีไปอย่างรวดเร็ว อ้าวไอ้กร รอเดี๋ยว ผู้ใหญ่รีบเรียกกรไว้แต่ก็ไม่ทัน แกไม่คาดคิดเลยว่า กรที่นอนตัวสั่นท่าทางอิดโรย จะมีแรงลุกขึ้นวิ่งได้อย่างคล่องแคล่ว แต่เรื่องของกร คงต้องพักเอาไว้ก่อน ด้วยตอนนี้ การตายของเบิ้มสำคัญกว่ามาก ผู้ใหญ่จึงรีบบอกให้คงที่มาแจ้งข่าวนำทางไปดูศพของเบิ้ม และไม่ลืมหันหน้าไปบอกภรรยา ว่าให้กลับบ้านไปก่อน พอถึงที่เกิดเหตุ ผู้ใหญ่ก็รู้สึกผะอืดผะอม จนต้องหันหน้าหนีไปอ้วกในทันที ด้วยสภาพศพที่ชวนคลื่นเหียน ถึงแม้ว่าใบหน้าของเบิ้ม จะไม่มีร่องรอยบาดแผลใดๆแต่ส่วนของผิวหนังหน้าท้อง กลับถูกแหวกออก และมีเศษซากเครื่องใน ขาดออกจากกันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย กระจัดกระจายเกลื่อนกลาด อยู่บนศพและพื้นที่รอบๆมองดูน่าสยดสยองไม่น้อย เมื่อสงบสติอารมณ์ได้แล้ว ผู้ใหญ่บ้าน จึงได้ให้คงไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจและญาติของเบิ้ม ส่วนแกจะเฝ้าสถานที่เกิดเหตุไว้เอง หลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ เข้าตรวจสอบพื้นที่เรียบร้อยแล้ว ทางตำรวจก็สรุปสำนวนคดีว่า เบิ้มถูกสัตว์ทำร้าย จนถึงแก่ความตาย ถึงแม้ผู้ใหญ่บ้าน คง และญาติของเบิ้ม จะติดใจลักษณะการตายที่ผิดธรรมชาตินี้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้โต้แย้งอะไร และญาติของเบิ้ม ก็ได้นำศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนา เมื่อผู้ใหญ่บ้าน จัดการทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้ว แกก็ออกเดินตามหากร เพื่อสอบถามเรื่องราว ว่าเหตุใด กรถึงไปหมอบอยู่ป่าข้างทางได้ แต่เมื่อแกพบกร กรก็กลายเป็นคนสติไม่ดีไปเสียแล้ว
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่
เออมีคนตายเหมือนไอ้เบิ้มอีกแล้ว อีกแล้วเหรอวะไอ้คง แค่เดือนเดียวสี่ศพเข้าไปแล้วไปไป เอ็งรีบพาข้าไปดูที เมื่อมีคนตายต่อๆกัน อีกทั้งลักษณะการตายที่เหมือนกันนั้น ผู้ใหญ่บ้านก็ทำเฉยไม่ได้อีกต่อไป แกจึงเดินทางไปปรึกษาหมอธรรมชื่อดังที่ต่างหมู่บ้าน ด้วยลึกๆในใจแล้ว ตัวผู้ใหญ่เองก็กลัวว่า คนที่ตายเหล่านั้น อาจจะเกิดจากการถูกผีปอบกินก็เป็นได้ หลังจากหมอธรรม ฟังเรื่องราวจากปากของผู้ใหญ่บ้านอย่างละเอียดแล้ว หมอธรรมก็สรุปได้ว่า สาเหตุการตายของทุกคนนั้น เป็นฝีมือของผีปอบ โดยทั่วไปแล้ว ผีปอบนั้น มันจะกินสัตว์เป็นๆทว่าเมื่อใดก็ตาม ที่มันได้ลิ้มรสชาติของมนุษย์ มันก็จะกินแต่มนุษย์ ดังนั้น จึงได้มีคนตายแบบเดียวกัน และตายติดต่อกันทุกอาทิตย์ ผู้ใหญ่บ้านได้ยินเช่นนั้น ก็ตกใจจนหน้าถอดสี หมอธรรมจึงรีบพูดปลอบใจว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวแก จะเดินทางไปช่วยจัดการผีปอบกินคนให้เอง อย่าได้เป็นห่วง หมอธรรม ก็ได้ทำการนัดหมายผู้ใหญ่บ้าน ในคืนวันโกน ซึ่งเป็นวันที่ผีปอบมันจะออกหากิน และยังกำชับให้ผู้ใหญ่ แจ้งลูกบ้านทุกคนด้วยว่า หลังพระอาทิตย์ตกดิน ห้ามออกจากบ้านเป็นอันขาด คืนวันนัด พวกเขาทั้งสองคน ก็ออกเดินลาดตระเวน ล่าผีปอบ เมื่อเดินกันมาเรื่อยๆ จนถึงบริเวณสำนักสงฆ์ท้ายหมู่บ้าน ผู้ใหญ่ก็มองเห็นพระเทียน เดินลงมายืนอยู่หน้ากุฏิ ดูท่าทางเหมือนท่าน กำลังจะออกไปที่ไหนสักที่ ผู้ใหญ่ จึงคิดจะเดินเข้าไปแจ้งท่านสักหน่อย ว่าข้างนอกตอนนี้มันอันตรายมาก มันมีผีปอบจ้องจะกินคนอยู่ และขอเชิญท่านขึ้นกุฏิไปก่อน แต่ก็ถูกหมอธรรมพูดห้ามไว้ ข้าเจอปอบแล้ว เอ็งระวังตัวด้วย หมอธรรมพูดเสียงเบา พร้อมกับมองตรงไปยังพระเทียน มาไม่จริงมั้งพ่อหมอ นั่นพระนะมันจะเป็นปอบได้ยังไง ผู้ใหญ่บ้านพูดทักท้วง เมื่อได้ยินเสียงคนพูด พระเทียนก็หันมองตามเสียงนั้น ณ ตอนนี้ ผู้ใหญ่บ้านก็รู้แล้วว่า พระเทียน คือผีปอบจริงๆ ดวงตาแดงฉานคล้ายดังหยดเลือด จ้องมองมาที่คนทั้งสอง เมื่อผีปอบเห็นว่ามีคนอยู่ตรงหน้า มันก็รีบเดินเข้าไปหา ด้วยท่าทางหิวกระหาย หมอธรรม ที่ตั้งท่าเตรียมตัวรออยู่แล้ว ก็รีบหยิบข้าวสารเสกขว้างใส่ จนมันหยุดชะงัก และร้องโหยหวนออกมาอย่างเจ็บปวด แล้วแกก็วางหม้อดินเผาไว้บนพื้นด้านหน้า ต่อจากนั้น หมอธรรมก็พนมมือ พร้อมกับสวดบริกรรมคาถาสะกดวิญญาณ เมื่อผีปอบได้ยินเสียงสวด มันก็ยืนตัวแข็งเป็นหิน จนกระทั่งหมอธรรมบริกรรมคาถาเสร็จ ผีปอบ ก็กลายเป็นดวงไฟสีแดง ลอยเข้าไปในหม้อดินเผา หมอธรรม รีบนำผ้าแดงที่ลงอักขระไว้ มาปิดหม้อดินทันที แล้วแกก็นำสายสิญจน์มาพันรอบๆปากหม้อ และผูกเงื่อนตาย เสร็จแล้ว หมอธรรมก็บอกให้ผู้ใหญ่เดินนำไปที่แม่น้ำ เพื่อจะนำหม้อกักปอบใบนี้ไปทิ้งน้ำ พ่อหมอ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วหรือ ทำไมมันช่างง่ายดายเสียเหลือเกิน ใช่แล้ว มันจะไปยากอะไรล่ะ ผู้ทำกรรมชั่ว จะเก่งกล้าไปกว่าผู้ทำกรรมดีได้อย่างไร ข้าถึงบอกเองอย่างไรล่ะ ว่าไม่ต้องกังวล เสร็จเรื่องแล้ว พวกเราก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านเองก่อน พรุ่งนี้เช้า ค่อยเข้าไปนำร่างที่ปอบมันสิงสู่ไปเผา รุ่งเช้า ผู้ใหญ่บ้านและหมอธรรม ก็ได้เข้าไปยังกุฏิพระเทียน แล้วคนทั้งสอง ก็ได้รู้สาเหตุของการเป็นปอบของพระเทียนแล้ว เครื่องรางของขลังสายดำมากมายหลายอย่าง ถูกวางไว้ในมุมหนึ่งของห้อง อีกทั้งยังมีภาพถ่ายเสพเมถุนของพระเทียน กับสีกาอีกหลายรูป นี่มันไม่ใช่พระแล้ว มันก็แค่คนคนหนึ่ง ที่เอาผ้าเหลืองมาห่ม ข้าหลงกราบไหว้อยู่เป็นนาน ช่างน่าเสียใจจริงๆ